อารามวัดพระกรุงเทพมหานครพระอาจารย์ของสมเด็จโตวัดระฆัง ยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระบาทขออาราธนา เสด็จพ่อใหญ่เสด็จปู่ใหญ่เสด็จปู่ทวดใหญ่กรุงเทพมหานครเสด็จพ่อปู่ทวดโตวัดระฆังยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาพระพรหมพระอรหันต์ ท่านพ่อใหญ่ท่านปู่ใหญ่ปู่ทวดใหญ่เทพโลกอุดรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาพระพรหมพระอรหันต์ท่านพ่อใหญ่ท่านปู่ใหญ่ปู่ทวดใหญ่ท่านพ่อปู่ทวดแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาพระพรหมพระอรหันต์ท่านพ่อใหญ่ท่านปู่ใหญ่ปู่ทวดใหญ่ธรรมโชติสมัยศึกบางระจันยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ข้าพระผมขออาราธนาพระพรหมพระอรหันต์ ท่านพ่อปู่ทวดสุวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทพระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาท่านพ่อปู่ทวดลูกวัดท่าพนมสมุทรสาคร พระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาท่านพ่อปู่ทวดเก้ายอดวัดบางปลาสมุทรสาครพระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาท่านพ่อปู่ทวดถึงวัดบางประกอบ ฝั่งธนมหานครพระอาจารย์กรมหลวงชุมพร ยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนา ท่านพ่อปู่ทวดสันวัดพญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ข้าพระผมขออาราธนา ท่านพ่อปู่ทวดสันวัดพญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาท่านพ่อปู่ทวดท่านพ่อเติมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์พระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนา ท่านพ่อปู่ทวดจรวัดร่วมจังหวัดชุมพรพระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ข้าพระผมขออาราธนาท่านพ่อปู่ทวดพุ่มวัดบางโครดนอกกรุงเทพมหานคร พระอาจารย์กรมหลวงชุมพรยอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย ภะคะวาภะคะวาพุทธังธัมมังสังฆังสัมพุทเทสังสังวิสุโยนะโมพุทธายะวัฏฐานังปาสุ ปูชาทะโตทุนาปะฆาหะปะทังอีอาปามิอิสปามิพุทธสังวิสวาสุ มหาอุสุสีสุสีเสโตอาสังวิสุโย สาอุภาสังวิภาวิวยปาปามัตุปาสีวสังอังสังฆวิสุปาโตสุสาระโส สุขีดานิพุทธิตลปทาจาพระตานมนาโตโกนัสสะโกโตอานาสังอิเสนิสุโกพุทโธภะคะวา สุโกธัมโมภะคะวาโอสังโฆภะคะวานะโมพุทธายะยะตาพุทโธนะมะหาอุโนะนะโมพุทธายะนะโมพระธาจาพระกะ สังวิสุโยสาธุพระ พระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระคุณพ่อแม่บังเกิดเกล้าพระคุณครูบาอาจารย์ พระพุทธังอาราธนานังพระธัมมังอาราธนานังพระสังฆังอาราธนานัง ก็ผมขออาราธนา ท่านพ่อปู่จาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรียอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่สมัยอินโดจีนช่วยด้วย ท่านพ่อปู่ทรงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยายอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วยท่านพ่อปู่ทรงวัดบางกะพ้อมสมุทรสงครามยอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่สมัยอินโดจีนช่วยด้วยท่านพ่อปู่อีวัดสัตหีบชลบุรียอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่สมัยอินโดจีนช่วยด้วย ข้าพผมขออาราธนา ท่านพ่อปู่ทวดเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม ท่านพ่อปู่ทวดเต๋อวัดปากน้ำจังหวัดนครปฐมยอดพุทธพลผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกช่วยด้วย